7 ผลไม้ช่วยดูแลเส้นผมลดการผมแห้งแตกปลายครับผม 1. กล้วยครับผม รวมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิดครับรวมถึงโพแทสเซียมครับที่มีส่วนช่วยรักษาผมแตกปลายและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมให้แข็งแรงครับอีกทั้งครับยังมีวิตามิน B ที่นอกจากจะช่วยลดผมแตกปลายได้แล้วครับยังช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆนอกจากนี้ครับในกล้วยครับยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นผมตามธรรมชาติช่วยป้องกันรังแคช่วยให้รูขุมขนบนศีรษะของเราไม่อุดตันครับผมก็เป็นพวกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. มะละกอครับผม การกินมะละกอครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งครับมีส่วนช่วยลดผมบางและรังแคได้ครับอีกทั้งครับมะละกอครับยังมีวิตามิน A ครับมาช่วยบำรุงปกป้องเส้นผมครับผมนอกจากนั้นครับมะละกอครับก็ยังมีคุณสมบัติครับต้านเชื้อราที่ช่วยให้หนังศีรษะของเราแข็งแรงแถมยังช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ดีอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ส้มครับผม มีส่วนช่วยครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดีทั่วร่างกายของเราครับโดยรวมไปถึงหนังศีรษะของเราครับพร้อมช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมครับอีกทั้งครับยังมีวิตามินซีที่มีคุณสมบัติครับช่วยต้านอนุมูลอิสระและต้านเชื้อแบคทีเรียครับซึ่งการที่ขาดวิตามินซีนั้นครับก็อาจทำให้ผมร่วงหรือผมเสียได้อีกครับทั้งวิตามินซีครับยังถือเป็นส่วนสำคัญครับในการสร้างคอลลาเจนและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผมของเราอีกด้วยนะครับ 4. อะโวคาโดครับผม มีส่วนช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมครับช่วยบำรุงหนังศีรษะให้สุขภาพดีอีกทั้งครับยังมีวิตามินซีธาตุเหล็กและไบโอติกครับพร้อมด้วยไขมันดีที่ช่วยทำให้เส้นผมเงางามแข็งแรงครับนุ่มสลวยขึ้นนอกจากนี้ครับยังมีวิตามินอ e มาช่วยต้านอนุมูลอิสระและช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำเงางามอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. ฝรั่งครับผม อุดมไปด้วยวิตามินซีที่มีส่วนช่วยปกป้องเส้นผมจากการแตกหักโดยเฉพาะครับใบฝรั่งที่อุดมไปด้วยสารอาหารมาช่วยฟื้นฟูการเจริญเติบโตของเส้นผมครับอีกทั้งครับฝรั่งครับยังมีส่วนช่วยต้านเชื้อราป้องกันรังแคและลดการติดเชื้อที่หนังศีรษะและก็ทำให้ผมนุ่มสวยเป็นเงางามอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 6. แอปเปิลครับผม มีส่วนช่วยเพิ่มการผลิตเคราตินในรูขุมขนครับทำให้เส้นผมแข็งแรงเรียบลื่นและเงางามครับอีกทั้งครับยังมีโปรไซยานินครับ B2 ครับมาช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมครับนอกจากนั้นครับยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยลดความเสียหายของเส้นผมครับแถมแอปเปิลครับยังมาช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเส้นผมและปริมาณโปรตีนในเส้นผมอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 7. สตรอเบอรี่ครับผม เป็นแหล่งของวิตามินซีครับมาช่วยกระตุ้นการดูดซึมของธาตุเหล็ก ในขณะเดียวกันครับก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผมครับพร้อมด้วยวิตามิน B5 ครับที่มาช่วยป้องกันผมร่วงผมหลุดผมแตกปลายอีกทั้งครับวิตามิน B5 ครับยังทำงานร่วมกับสารอาหารอื่นเพื่อช่วยซ่อมแซมและสร้างผมใหม่ขึ้น ผมดกดำเงางามอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผม ก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน